อีหยังบัดนี้ อ๋อ พี่น้อง เห็ดผึ้งแดงครามเกิดใหม่
โอ้ย ขาข้างหน้า
ปาด เป็นแดงๆ
เนาะ
เป็นแดงๆ
โอ้
โอ้ บ่รวมกับทางพุ้น
โอ้ เบิ่ง โอ้ ยายไปหอดกระตาพุ้น
เพิ่นให้พี่น้องเบิ่ง ขออนุญาตให้เบิ่งก่อนเด้อจ้ะ ออนซอน ออนซอน บ่คือเราสิออกคักออกแน่ปานนี้ ส่งท้ายปีแฮง
ออกมาจนหอดเถอะ
พุ้น ไปเลย ออกไปเลยพุ้น พี่ แม่นเบิดโพน อู้ มีแต่เห็ด พุ้น พุ้น ลามไปเลยจ้ะ ป๊าด เห็นอีกแล้ว มาเบิ่งทางหน้า สร้างเปิดไว้อีกแล้ว โอ้ย โพด โพด โพด
หวาน
สัญญาณที่ดีมาแล้ว
ลุ้นนำกันขาตันสำนะ
ตันจะลุ้น
บาด สะฝน สิได้แซ่บหวานๆ แล้วเด้นี่ สีเหลืองคือใบไม้แห้ง
จนเนียนโพด สะฝน
เบิ่งขาติล่ะ จนบ่เห็น
ป๊าด แห้งแนมยากยากจ้ะ
ถือกับใบไม้เหลือมๆ นำครับผม
ดอกนี้ก็ตะแกรงเสียบเลย
บาด บาด
ตุกปุกอยู่บัดนี้ นี่ดอกงามจ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีในวันที่ 7 ครับ พฤศจิกายนครับ 2568 เด้อครับผม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันช่วงบ่ายครับ เพราะว่าพายุตกเนาะ สาวฝนเนาะ
พายุเข้าจ้ะ
แม่นครับ พายุตก <laughs> พายุเข้าตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ
พี่น้องเอ้ย บ่ได้เข้าป่าอันถ่ายคลิปโดนหลาย
แม่นครับผม
คาตากข้าวเนาะ
แม่นครับ ก็ติดภารกิจตากข้าวทั้งบ้านกำลังแล้วเนาะ
จ้ะ ตอนนี้เฮาก็
ก็พาขึ้น
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
แม่นครับ พาขึ้นภูขึ้นเขาครับ มาทางภูพระลานสูง ก็ถ้าลุ้นความโชคความหมานเบิ่งครับว่าสิโชคหมานส่ำใดเนาะสาวฝนเนาะ
สิได้พอแกงบ่จ้า
แม่นครับ
ไปกันเลยจ้า
ไปกันเลยครับ
จ้ะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วจ้ะ ฝนเซาตก ลองขึ้นซอมภูก่อนจ้ะ จอบเบิ่ง มันมีเห็ดหยังเกิดได้มาสั่งเนาะ โอ้ย น้ำมาแฮง ก็ยังมืดอยู่จ้ะ แต่ว่าก็สิไปซอมเบิ่งจ้ะ
พาพี่น้องไปเบิ่งเห็ดงามๆ มาแล้วผม
อุ้ย บ่แม่นฝนสิมาไล่ก่อนบ่จ้ะ อายบอกเด้อจ้ะ อาย ยังว่า อายฝนเนาะ สิพ้อเห็ดบ่ล่ะซ่าง เป็นตามืดแท้ บรรยากาศเทิงภูจ้ะ สร้างเห็นเห็ดหยังเนาะ มืดแฮง จะเห็นเห็ดหยังจ้ะ
กระตามา
โอ้ย อ้าว พอแล้วจ้ะ ดอกแรกแหกหมาน ผึ้งเลือด
ตาสะฝนพ้อแล้วเด้อครับผม ลุ้นนำกันในบรรยากาศฝนพรำครับ มาหาช่วงบ่ายๆ ความโชคหมานสิส่ำใดเด้อครับ ลองบ่ได้เข้าป่า 3-4 มื้อเนาะสะฝนเนาะ ลุ้นตามลุ้นเบิ่งนำสะฝนกับช่างกุ้ง ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แน่เด้อครับผม อยู่วังหันมีภารกิจตากข้าวครับ
ดีนะฝนพายุมาทีหลังเนาะ
แม่นครับ เก็บเกี่ยวข้าวครับผม อ่ะ ลุ้นนำกันนี่ครับ ดอกต่อไปสิพ้อเป็นหมู่งามๆ บ่เนาะ จ้ะ หรือว่าสิมีเห็ดหยังเกิดแน่ครับ สำหรับหมายพิกัดเฮาอยู่ไสสะฝนมื้อนี้
ภูพลานสูง
ภูพลานสูงครับผม บรรยากาศป่าซุ่มครับ อันนี้พอได้กินบ่ครับ ลุ้นๆ นำกันครับ ขึ้นมากะบ่ายๆ สิได้แกงมันนะสะฝนเนาะ เอาได้บ่นะ
บ่ได้ดอกเนาะ
ครับ อยู่บรรยากาศ คักแฮงครับผม พ้อเห็ดบ่ล่ะสะฝน
โอ้ คือดอกน้อยโพด
นั่ง
เห็นแล้วนี่
อุ้ย เห็นแล้วเพิ่นว่า เฮ้ยล่ะ เบิ่งใกล้ๆ เพิ่นล่ะ แม่นบ่ล่ะ แม่นเห็ดอยู่บ่ เอาครับ พ้อแล้วครับผม พอได้แกงบ่ล่ะมื้อนี้
หาก่อนจ้ะ หาก่อน
ทะเลหมอกครับผม <laughs> สุดยอดแฮงเด้อครับนี่ ภูพระลานสูงครับ แต่ว่ามาอยู่สูงเติบครับผม พ้ออยู่บ่ล่ะเฮ้ย นาง ส่งคืออยู่บ่ล่ะเฮา <laughs> แต่ว่าคือจั่งฝนสิตกนี่เนาะ นี่ครับ โอ้ย มืดฟ้าแหน่จักหน่อยครับ มัวดินไปเลยครับ ตกแฮงเติบเนาะ เมื่อคืนเนาะ สะฝนเนาะ พูดพอแล้วครับ <laughs> เฮ็ดหยังล่ะ อ่ะ ไปเบิ่งใกล้ๆ นำสะฝนครับผม มื้อนี้ก็สิชมบรรยากาศนำเด้อครับผม เข้าป่ามื้อแรกเนาะสะฝนเนาะ ลุ้นไปกันเรื่อยๆ ครับผม บ่ฮู้ว่าสิได้ส่ำใดเนาะ คันเบิดฝนตกหรือว่าจั่งใด คันมืดแฮงเฮาก็สิพาพี่น้องเฮาอวยลงเมือก่อนเนาะสะฝนเนาะ ไปครับ ไปเบิ่งดอกเห็ดนำสะฝนบัดนี้ ดอกเห็ดเนียนแฮงเนาะ
เนียนแฮง แนมยากยากจ้ะ
ถือกับใบไม้เหลื่อมๆ นำครับผม อ่ะ ลุ้นดอกต่อไปนำกันครับ มา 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 สะฝนพ้อแล้ว นี่ครับ สร้างมาพ้อแล้วเด้อ พี่ครับ พี่น้อง พี่น้องว่างามนำบ่ครับ เก็บภาพบ่นะ
เก็บแล้วเนาะ
โอเค นี่ครับ สีเหลืองคือใบไม้แฮง
มันจะเนียนโพด
เบิ่งขาติล่ะ ป๊าด นี่ครับ ไปท่ามกลางหมอกเลยครับ พ้อจักดอกเนาะ วันนี้สะฝนก็ได้ อ่ะ ลุ้นนำ พ้อแล้วบ่นะ
ดอกเดียว
ดอกเดียว อ่ะ ลุ้นนำกันอีกครับผม มา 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 สะฝนพ้ออีกแล้วครับ ครับ
ฝนก็ตัวอย่างอยู่นี่
พออีกแล้วครับผม เบิ่งนำกันใกล้ๆดอกงามบ่จ้าวะ
นี่สร้างโอ้ ข่อยก็บ่เห็นแล้วสร้าง เอารูปไปข่อยนี่ ปลูกอีกแล้ว
งามเลยครับผม
ตุ๊กปลูกแห้งแต่
สาวฝนว่าพออีหยัง
แดงคาม
ไปยังน้ำเพิ่นไปพาพี่น้องย่างไปเพิ่นเลยครับ อากาศเฮา ฝนพรำแม่ง วะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าๆครับ จะได้พาสาวฝนขึ้นป่า มาแต่บ้านเพิ่นเด้อครับผม คือหอดป่าแห้งเพิ่นว่า มาหอดก็พามาพูเลยบ่สาวฝน เห็นครับ พี่น้องว่าบรรยากาศทางนี้เป็นจังไดครับ เป็นตาหนาวหรือเป็นตาเย็น <laughs> คือว่าทั้งหนาวทั้งเย็นครับผม เห็นเห็ดหยังล่ะ แดงครามอีหลีนี่นะ ดอกใหญ่บ่ อ่ะเบิ่งกันไกลๆนำเพิ่นครับผม หวาน
สัญญาณที่ดีมาแล้ว
ลุ้นนำกันคาตันสำนะ
ตันจะลุ่น
บาดสาวฝนสิได้แซ่บหวานๆแล้วเด้นี่
เสียบแล้วเห็ดนี่
แม่นจากแดงครามมาพ้อแล้วครับผมเอามาสาวฝนมา ฮะ เพิ่งเอาทีละละ
อุ้ย
มันยัง
อ้ายตุกปุกอยู่ ดอกนี้ก็ตะแกรงเสียบเลย
บาดบาด
ตุกปุกอยู่บัดนี้ เปลืองชนิดนี้กินได้แล้วจ้ะนี่ มันจะออกรสส้ม แกงแซ่บคือกัน
ตอนนี้สูงเติบแล้วครับผม ทั้งเก็บเห็ดทั้งชมบรรยากาศไปนำครับมีแต่หมอก เป็นไอหมอกไอน้ำขึ้นมาเลยครับผม ลมพัดขึ้นมาเพิ่นตีขึ้นมาทั้งภูครับ ทางหน้าผมก็เป็นทาสั้นเด้อครับผม โอ้ย ลุ้นนำกันครับ ไปเรื่อยๆครับผมเลาะแต่ทางกอกน้ำขึ้นไปทางกกขุมนะครับ กะไม้ได้ส้นได้ถอคักกะสิเว้าสู่พี่น้องฟังเด้อครับผม ลุ้นนำกันครับ ว่าสิได้เก็บเห็ดให้พี่น้องได้ชมส่ำใดครับเพราะว่าฟ้าก็ครึ้มมาเรื่อยเลยครับผม
เอ้ย
ตัดทิ้งเลย เอาออกเลยเนาะ
เสียดาย อีหยังมาสร้างกัน
ฮะ
อืด
เห็ด
ดอกเอาได้
ปาด
จังไดล่ะบัดนี้
ปกไว้ซั่นติ
หายตัวอันนี้เนาะ ปกไว้ตัวเอาแต่ดอกมันเอาได้ เอาไปแกงกันจ้ะ ห่างหายไปโดนแล้วได้เห็ดเผิงนี่เนาะสร้างเนาะ
แม่นครับ
แกงแซ่บสิได้นี่
มีอีกบ่
ลุกไปก่อน
นั่งเฮ็ดหยังเหรอหัวหน้า ฮะ เบิ่งอิหยังล่ะ
เหยียบเลย
เป็นหยังเนาะ ฝนก็สิตกแล้วครับ พุ่น ป๊าด พามาเบิ่งหยังบัดนี้
เหยียบเห็ดเลย
ฮะ บ่
เหยียบ เหยียบ นี่ตีน
ป๊าด คืองามแท้ล่ะ
เอาอยู่จ้าไปแกง
ดอกเห็ด คือเกิดหลายแท้ล่ะนะ
หลายอยู่ อุ้ย สร้าง คือตุกปุกแท้บัดนี้ ขอเอาเลยจ้ะ เอาไปแกง สัญญาณที่ดีมาแล้ว
ทางหน้า โอกาสน่าจะปกไว้บ่
ปกไว้จ้ะ เห็นแต่หัวมันจ้ะ ตรงไหน นี่ดอกงามจ้ะ เป็นขาเตี้ยจ้ะ
ฝนเป็นจะได้ ความงามเกือบเสียบ่
โอ้ยเนาะ โอ้ย แกงได้อยู่เลยจ้ะนี่
ล้างคักเนาะ
จ้ะ โอ้ย เป็นหมู่อยู่
อิหยัง
เห็ดแม่
โอ้
เห็ดเผิ้งขาเตี้ย
ฟ้า เดี๋ยวให้ไปศึกษาเนี่ยนะ
แกงได้บ่สร้าง โอ้ บ่ได้ นะ โอ้ นกก็มาบัด
สารพัดเห็ดเลยเด้อครับพี่น้อง นับเอาไปเฮ็ดหยังแหน่บัดนี้
ไปแกงเลย
ใช่ละ ดอกเก็บมาเลยเด้อ
โอ้ บ่ได้
บ่ได้ พุ่นครับ ไกลๆ
โอ้ย บ่ได้ ป๊าดโถ
นะ ใช่ละ ตัวนี้เอาได้เลยเนาะ
ได้ แข็งดีจ้ะ มาคูเลยแบบ โมนออกดอก มีแต่ขี้ดิน
จ้า ล้างคักอยู่ดอก
เออ อีหยังบัดนี้ อ๋อ พี่น้อง เห็ดเผิ้งแดงครามเกิดใหม่
โอ้ย คักขนาด
ป๊าด เป็นแดงๆ
เนาะ
เป็นแดงๆ
โอ้ โอ้
บ่ล่วงกว่าทางพุ่น
โอ้ เบิ่ง โอ้ ยายไปหอดกระตาพุ่น
เพิ่นให้พี่น้องเบิ่ง ขออนุญาตให้เบิ่งก่อนเด้อจ้ะ ออนซอน ออนซอน บ่คือว่าสิออกคักออกแน่ปานนี้ ส่งท้ายปีแฮง
ออกมาจนฮอดเถอะ
พุ่น ไปเลย ออกไปเลยพุ่น พี่ แม่นเบิดโพน อู้มีแต่เห็ดพุ่น พุ่นลามไปเลยจ้ะ สิได้คัดเอาเนาะ
แม่นครับ
บ่คิดบ่ฝันบัดนี้
พอแล้วเด้อครับ
เกิดร้ายกว่าหนาปกติอีก ปกไว้ก่อนได้จังปกอีกเทื่อเนาะ
แม่น
ถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งก่อน
ครับ
ปานตุ๊กตามัน ถ้าเห็ดชนิดนี้มา คือเห็ดชนิดต่อไปคือเห็ดเผิ่งเขาดงแล้วสั่ง
แม่นครับ
มาแน่นอน 100% จ้ะ โอ้ย
เป็นหยัง
สาวฝนได้กินแกงเห็ดเผิ่งแล้ว แซ่บๆ
มันคือเป็นเงาครับเสร็จแล้วนะ ทางหน้าเจ้าเพิ่นไหม
พูดยังไง หาตะพีก่อน ขึ้นบ่ได้ก็มี เดี๋ยวทำความสะอาดอยู่บ้านอีกเทื่อนึงจ้ะ โอ้ย สมก็คือหอดอยู่ตัวนี้ คือหอดเขาหอดภู สาวฝนก็ได้ยินข่าวอยู่ว่าพี่น้องเขาเก็บเนาะ
แม่นครับ
บ่คิดว่าเพิ่นสิออกคือกันจ้ะทาง
ออกคักสำนะ ออกเป็นเงาเลย
ออกเป็นหน้าตกใจ เฮ้ย เก่ง แซ่บๆ ถ้าผู้ใดสนใจก็รอลุ้นกันเนาะ
แม่นครับ
ภายในมื้อสองมื้อจ้ะ เฮ้ย ตุกปุกอยู่นี่ ออกมาก็คือกันตะเกาะ
ปาด เอ้ย ทางตีนเจ้าคือคักเลย
แม่นอยู่
ดอกน้อยๆ แซวเลย
ดอกน้อยๆ เอาบ่ได้ ต้องเหลือบ้างอะเนาะ
แม่นครับ
ว่าผู้มาทีหลังเขาก็ต้องได้เก็บคือกันนะจ๊ะ
ค่อยๆ เก็บเด้อ เปื้อนแฮง อ๋อ
ค่ำมืดปานใดก็สิเลาะนะมื้อนี้
คักแฮงบ่
คักแฮง โอกาสหน่อยสิมาพ้อก่อนหมู่นี่ โอ้ยเนาะ ปกไว้ มาพี่ หาพี่ เบิ่งดีก่อน ย่านเหยียบ นี่ มูดออกหลอกอยู่ นี่ว่าขาเพิ่นโกนนี่ แต่ว่าแกงแซ่บ ถ้าฝนมักแฮงจ้ะ
มา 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 ข้างหลังพี่นะ นี่พี่ ทางไหนก่อนล่ะ มันคือคักเทละดัง
ถามเล่นก่อน
เอาทางไหนก่อนล่ะ ให้เปิดไว้เบิ่งสิ ตัวใดสิให้ถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่ง
เอ้ยเนาะ เป็นเงาเลย
ปาด เดี๋ยว อย่าเหยียบเห็ดนะ
เห็ดที่นี่มีเจ้า โอ้ย ปลาตุ๊กตา ได้เหยียบเลย ก็ยังมากินเพิ่น โกนหลายเลย
ตัดทิ้งเลย เอาแต่ดอก
โอ้ย สว่างเลย คันฝนบ่มาพาก็สิบ่เน่าปานใดเนาะ
แม่น
เอาไว้ซะ อ้าว แดงนะจ้ะ ป๊าด เห็นอีกแล้ว มาเบิ่งทางหน้าสร้างเปิดไว้อีกแล้ว โอ้ย โพด โพด โพด
ป๊าด
ไล่ไปพีเลยนะ
แม่น
เห็นแล้วขออนุญาตเอานี่เด้อจ้ะ
จะได้สาวฝน
สุดยอดเลย ยอมรับ ถ้าบ่ใหญ่เบิดให้เบิดนี่ เอาบ่ได้เลยจ้ะ นี่ รุ่นนี้เอาได้เบิดนี่ แถมขาบ่เน่าพร้อมจ้ะ เอ้ย ยังสิมาส่งถ่ายคักส่งถ่ายนี่
ค่อยปลูกไปทีหลังเนาะ พี่
เป็นแดงๆ อยู่ แล้วจังปลูกเลย
หนาตี้แล้วมันผูกแฮง โอ้ย
บ่นับมื้อนี้ พันดอก
ปาด
เอาได้เบิดนะ
หลังจากนี้ก็ตามลุ้นเบิ่งเด้อครับผม ติดตามไว้
ต้องมีความอลังการจ้ะ
แม่น ความอลังการสาวฝนสิส่ำใดครับผม นี่ พี่น้องว่าจักดอกอยู่นี่ คันใหญ่เบิดนั่นนะ เต็มกระตาครับ
เหลือตาเด้
คอยเฮ็ดเอาเด้อ มันเปื้อนแฮงเด้
จังปกไว้เนาะ
แม่น
อย่ามาไกลซะ โอ้ยเนาะ ขึ้นมาค่ำขึ้นมา นี่ รถนี้สร้างก็
พอดีครับ
แม่น แซ่บเด้นี่ อันนี้ เอ้า อันนี้มาได้สีแดงๆ
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนลงแล้วครับผม บางดอกบางอันนี้ก็บ่ได้ถ่ายเด้อครับ ให้สาวฝนเก็บเลยครับ ลุ้นนำกันเรื่อยๆครับผม ฮะ พอแล้วบ่นาง ครับ เบิ่งนำเพิ่น นั่งถ่ายอยู่ไกลๆครับ
โอ้ ดอกน้อยเอาไว้เนาะ
แม่น
นี่เป็นเถาทิ่มจากขาสองดอก
พุ่นครับ ครึ้มไหม้แล้วครับผม <laughs> แม่นครับ หมายพิกัด ทางก๊อกน้ำเด้อครับ ผู้ใดฮู้ทำเลกะ บ้านไกลป่ากะมาลองเบิ่งเนาะสาวฝนเนาะ ปัญหาสิพอได้แกงอยู่ครับ พอได้อยู่ได้กิน แต่ว่าเห็ดออกเป็นบางฮ่มครับผม แต่ว่าคันได้พ้อก็เป็นหมู่เลยเนาะสาวฝนเนาะ หมู่ใหญ่เลยครับผม โอ้ มีหอสัญลักษณ์ครับผม เสียบถุงขนมไว้ <laughs> เอาครับ ลุ้นนำสาวฝนไปเรื่อยๆครับ โอ้ย ไปต่ออยู่บ่เฮ้ย ไป ครับผม ถ้าเบิ่งยอดไม้ ยอดได้ยอดมาตอนสุดท้ายเนาะสาวฝนเนาะ ครับผม ไปเบิ่งกันอยู่บ้านเลยครับ
บรรยากาศตอนเราสิกลับบ้านจ้ะ โอ้ย มืดแฮง เครื่องผู้แฮงจังเลยจ้ะ
ไปต่อบ่ได้
ไปต่อบ่ได้แน่ บ่เห็นเห็ดเลยจ้ะ
อากาศมาจังได๋เนาะพี่น้อง ฝนตกจังซี่ เห็ดเผิ้งครามออก นี่คือว่ามันสิใหญ่หรือมันสิบ่เนาะ
อ้ายบ่เริ่มต้นฤดูเนาะ โอ้ย สาวฝนละเงิด
คิดว่ามันสิใหญ่หรือมันสิบ่ พี่น้องว่า ตอนนี้ก็ย่างหาใบไม้สิเปียกเบิดแล้ว
เบิดยามเพิ่นเลยเด้อจ้ะ สิออกอีกบ่ ออกอีกก็ โอ้ สุดยอดเลยแหล้ว จ้า ไปลุ้นไปชมความหมานนำกันนะช่างเนาะ ก็สาวฝนก็ช่างโชคหมานส่ำใดไปอยู่บ้านหมดแล้วจ้ะ ตอนนี้มืดแฮงในป่า แต่ว่าในกล้องนี่แจ้งเด้จ้ะ แต่ว่าความเป็นจริงนี่มืดตึ๊บเลย หายกว่าเวลาสิทุ่มหนึ่งเนาะ ไปจ้า เราไปชมกันจ้า จ้า สาวฝนมาฮอดบ้านแล้วจ้ะ มาเบิ่งยอดเห็ดนำกัน โอ้ย ไปตำเอาจ้ะพี่น้อง มีแต่หมู่ใหญ่ๆ จ้ะ แดงคราม มันเต็มกะต่าพอดีเลยจ้ะ มีเห็ดเผิ้งแดงคราม เห็ดเผิ้งขาเตี้ย แล้วก็เห็ดเผิ้งเลือดจ้ะ อุ้ย ออนซอนหลายจ้า จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชีวิตเห็ดแหน่เด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้า ถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนสิโชคสิหมานส่ำใดจ้า สิมีคลิป มีความอลังการให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่จ้า สาวฝนกับช่างกุ้งขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อจ้า ที่เข้ามารับชม จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ละจ้า สวัสดีจ้า